เคสนี้เป็นเคสที่ท้าทายมากแล้วก็แอบดีใจมากคือดูแทบไม่ออกเลยว่าอันนี้คือเป็นฟันที่ทำรากเทียมมาคนไข้ประสบอุบัติเหตุมานะครับปรึกษาหลายที่เลยเนาะแล้วก็แต่ละที่บอกว่าทำไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็วนมาเจอพี่หมอโชคเป็น third opinion พี่หมอก็ให้คำแนะนำว่าฟันหน้าเนี่ยจะฝังเฉยๆเนี่ยมันอาจจะพอได้แต่อาจจะไม่สวยเนาะแต่ว่าถ้าจะให้สวยและดูดีเพราะว่าน้องอายุน้อยก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเจอทีมพี่หมอโชคก็จะได้เป็นพี่หมอแอมนะครับทำการปลูกกระดูกใช้กระดูกตัวเองในการปลูกซึ่งแบบนี้เป็นการปลูกที่ค่อนข้างได้มาตรฐานที่ดีที่สุดกระดูกก็จะกลับมาเต็มเพราะในการปรึกษาการฝังรากเทียมหรือเทคนิคการปลูกกระดูกเนี่ยแต่ละคุณหมอแต่ละคลินิกนะครับอาจจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะครับในคำแนะนำของพี่หมอคือเราลองปรึกษาคุณหมอที่เรามั่นใจลองปรึกษาหลาย ๆ ที่ดูก่อนว่าที่นี่สามารถออกแบบรอยยิ้มได้เหมือนกับที่เราต้องการไหมนะครับก็คือ2ซี่นี้เป็นรากเทียมเนาะแล้ว2ซี่เนี้ยมาด้วยรูปร่างฟันแต่สีไม่ match ก็เลยทำเป็นวีเนียร์ ตรงนี้ครับตรงนี้เนาะมีความมั่นใจมากขึ้นไหมจากใส่ฟันปลอม
ใช่ครับ
เคสนี้เป็นเคสที่ท้าทายมากแล้วก็แอบดีใจมากว่าจากไม่มีกระดูกเลยจากคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุมาเราสามารถปลูกกระดูกให้กลับมาอ้วนคือดูแทบไม่ออกเลยว่าอันนี้คือเป็นฟันที่ทำรากเทียมมาเพราะระดับเหงือกสวยงามนะครับการทำฟันหน้าเนี่ยถ้าเอาแบบไม่เห็นเหงือกเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกแต่ถ้าเราจะทำฟันหน้าให้สวยงามเสมือนของจริงเลยซึ่งแบบนี้มันต้องใช้ความทั้งงบประมาณที่แบบมันต้องทำหลายอย่าง2คือต้องใช้ความตั้งใจคนไข้เพราะมันต้องเจ็บตัว2ที่เนาะ3คือต้องใช้คุณหมอที่มีชุดอุปกรณ์เซตความรู้ที่เหมาะสมกับเคสตัวเองนะอยากให้เราเลือกคุณหมอให้ match กับเรานะครับสำหรับพี่หมอเนี่ยไม่ได้ก็คือต้องให้ได้เพราะว่าคนไข้ในอายุยังน้อยเราก็ไม่อยากใส่ฟันปลอมเหมือนกับที่คนไข้คิดเนาะเพราะฉะนั้นพี่หมอก็จะพยายามหาวิธีให้คนไข้ได้ฟันที่สวยงามกลับบ้านนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามปรึกษาทิ้งไว้ได้เลยนะครับแต่วันนี้สวัสดีครับ